นี่คือทริมเมอร์ตัวใหม่จากค่ายโอซุกะที่ใช้เซาะกัดตัดและทำอย่างอื่นได้อีกมากมาย รหัสรุ่น OCCR 886 เปิดกล่องออกมาก็จะมีตัวเครื่องที่บอกได้เลยว่าอย่างเท่เป็นสีเทาตัดดำขนาดเราเป็นผู้หญิงยังชอบเลยและแน่นอนว่าต้องมีคู่มือการใช้งานใบรับประกันที่เขาดูแลให้นานถึง
โอ 6 เลย
6 เดือน
ตัวเครื่องก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ
สำหรับใครที่ไม่ชอบฝุ่นเขาก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับต่อท่อดูดฝุ่นมาให้ขาดไม่ได้เลยต้องใช้คู่กันคือรั้วตั้งและก็ยังมีรั้วลูกปืนที่บอกได้เลยว่าได้หยิบมาใช้แน่นอน
ที่ ตัด ตัวเครื่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้
สามารถสแกน QR code ลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ดูวิธีการใช้งานสินค้าได้ตรงนี้เลยชอบมากไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำมาก่อนสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นทำงานไม้บอกได้เลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบเครื่องจะปรับหน้าแท่นขึ้นลงด้วยการปลดล็อกตรงนี้พร้อมกับมีสเกลมาให้ทำให้เราสามารถปรับขึ้นลงได้แบบละเอียดตัวเครื่องจะเป็นมอเตอร์
และดู อันนี้ สำหรับ ตัว นี้ ตัว
brushless ที่ทนทานถึง 2 เท่าใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ที่มีขนาด
ใช้
4 แอมป์ขึ้นไปแบตเตอรี่และแท่นชาร์จเขาไม่ได้มีมาให้ต้องซื้อแยกพี่คนไหนที่มีเครื่องมือของโอซุกะอยู่แล้วก็สามารถนำแบตเตอรี่มาใช้งานร่วมกันได้น้ำหนักตัวเครื่องที่รวมแบตเตอรี่สำหรับผู้หญิง
ตัว พี่ เลย
2 กิโลกรัมก็ถือใช้งานได้สบายข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปุ่มเปิด
ด้าน ปิด
1 ครั้งตัวเครื่องจะขึ้นไฟส่องสว่างเพื่อ standby
ให้เรา
กดปุ่มบวกลบที่อยู่ข้างๆกันเครื่องถึงจะทำงานยังสามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง
และยัง
5 ระดับความเร็วรอบจะเริ่มตั้งแต่
ความ
12,000 สูงสุดที่ 30,000 รอบต่อนาทีเห็นตัวเล็กๆแบบนี้บอกเลยว่าจี๊ดแล้วดอกกัดไม้ที่ใช้ร่วมกับทริมเมอร์ก็จะเป็นขนาดแกน
ที มาก
2 หุนหรือว่า 1/4 หน้าตาประมาณนี้พวกนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วมาเริ่มเซาะร่องไม้ด้วยการใช้ดอกกัดตรงวิธีการใส่ดอกพร้อมกับการติดตั้งรั้วก็ดูตามคลิปได้เลยต้องกลัวว่าข้อมืออันบอบบางของเราจะเป็นอันตรายนะเพราะว่าเขามีระบบ
ดอก ไป วิธี แล้วก็ไม่
soft start มาให้กันการสะบัดเวลาเครื่องเริ่มทำงานทริมเมอร์เขาก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละคือการเซาะร่องไม้ทุกคนเห็นก็จะเป็นไม้สักที่มีความแข็งปานกลางการใช้ดอกกัดตรงขนาด
ป้อง และ ที่ โดย
15 มิลที่เห็นว่าความแรงก็ยังเหลือๆถ้าเป็นรั้วที่มีลูกปืนล่ะเราจะใช้งานในลักษณะแบบไหนรั้วลูกปืนก็จะใช้กับชิ้นงานที่มีลักษณะโค้งงอกลมที่พี่ๆเห็นเราลองใช้เซาะร่องชิ้นงานที่เป็นครึ่งวงกลมที่เป็นลูกปืนก็จะเป็นรั้วและหมุนตามชิ้นงานพี่ก็ลองนำไปปรับใช้ตามลักษณะงานกันดูประโยชน์หลากหลาย
มิล แล้ว รั้ว อย่าง ตัวที่ พี่
หรือถ้าเราไม่ใช้รั้วลูกปืนเราก็จะใช้ดอกที่มีลูกปืนหน้าตาแบบนี้แทนรูปแบบการใช้งานก็จะคล้ายๆกันลูกปืนพวกนี้ก็จะใช้งานในลักษณะตีบัวตีคิ้วหรือตีลายต่างๆนั่นเองแน่นอนว่างานที่ทุกคนต้องได้ใช้บ่อยที่สุดก็คือการตัดไม้วงกลมนี่แหละถ้าให้เทียบระหว่างทริมเมอร์กับเครื่องมืออื่นที่ใช้ตัดไม้วงกลมนี้จะตัดได้ดีกว่าตัดได้ง่ายกว่าขนาดตามต้องการแถมแผลที่ตัดยังเรียบเนียนสวยแทบไม่ต้องขัดแต่งเพิ่มเติมที่ทำมาให้ดูทั้งหมดนี้พี่ๆคนไหนที่ต้องใช้งานในลักษณะแบบนี้หรือกำลังอยากเริ่มต้นทำงานไม้ก็แนะนำว่าให้มีติดไว้สักตัวถ้าคิดไม่ออกว่าจะซื้อแบรนด์ไหนดีก็แนะนำทริมเมอร์ไร้สายจากค่ายโอซุกะราคาที่จับต้องได้2ใบเทานิดๆก็เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ต้องได้หยิบมาใช้บ่อยแน่นอน
รูป ดอก แน่ เพราะ ตัว และได้ ก็ถ้า หรือ แล้ว ในรา